คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งจากไลฟ์ใน Twitch TV ของผมเอง ถ้าอยากมาดูกันสดๆ ก็กดลิงก์ใน description แล้วไปติดตามกันเลย
ลานเก็บของเก่า ออกบ่อยจัด ล็อกเครื่อง มาอีกแล้ว perk ขายดี perk ขายดีจริงๆเลยล็อกเครื่องเนี่ย ของขายดี มี10ตาออกไปแล้ว9ตานะล็อกเครื่องอะ อย่าว่าแต่ฆาตกรใส่เลย เป็นเราเราเล่นเราก็ใส่ ปั่นไฟกันเร็วสุดๆ เจอกล่อง ฆาตกรมาว่ะ โอ้โหลิน ขออนุญาตเนียนๆแล้วจากไปจากตรงนี้ก่อน เป็นลินว่ะ เอาโมลีมาด้วยว่ะ ตานี้เห็นแววจะไม่ได้ออกประตู แต่แบบออกหลุมแทนไงตานี้ออกหลุมแทนไง ไม่ได้ออกประตูแต่ออกหลุมแทน แน่ๆเลย สัมผัสได้เซนมันบอก แขวนไกลไก่ แล้วเขามีบาร์บีคิวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเครื่องปั่นไฟยังไม่เห็นเลย บ้านฟ้ามีเครื่องเปล่าวะ บ้านฟ้ามีเครื่อง ปั่นไฟบ้านฟ้าไปก่อน ขอปั่นไกลมีแฮกรูนด้วยว่ะ โอ้โหมีแฮกรูนอีก สุดจัดเลยฆาตกรครบเซตเลย ค่อนข้างจะครบครันเลยครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างไง เป็นฆาตกรที่ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างมาก สุดๆ ค่อนข้างจะครบเครื่องเรื่องปิ้งย่าง โดนไปก่อนหนึ่งทีไง แล้วเราจะฉีกไงไม่รู้จะฉีกได้หรือเปล่า แล้วตายยากไปก่อนไง โผล่มาเสี้ยววิไงก็ต้องตายยากกันไปก่อนไงแล้วต้องพับไม้แล้วไง ไม่พับคือไม่ได้เล่นแล้วนะ แล้วเราลากไปขอบไง ลากไปเล่นขอบขอบไง ลากไปเล่นแบบขอบขอบไง เราไม่โดนไง แล้วเราจะได้เล่นต่ออีกรอบเปล่า ถามใจตัวเองดูว่าจะได้เล่นไหมถามใจตัวเองดูจะได้เล่นไหมแล้ว พับไม้ไงสเต็ปยึกยักไงสเต็ปยึกยึกยักยักไง มันเป็นยึกยึกยักยักไง มันเป็นยึกยึกยักยักไงแล้วเราไม่รอไงเราไปเลยไง เราเปลี่ยนที่เล่นต่อไงเราไปเลยเราไม่รอไงเขาคิดว่าเรารอไง แล้วเราวนไงวนลมไงวนลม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 คมกริบไง step วนลมคมกริบไง step แบบวนลมคมกริบไง แล้วเขาฟาร์มหน้าต่างไม่โดนไง วนลมคมกริบไงวนลมคมกริบต้องมา พับไม้กันไปก่อนพับไม้กันไปก่อน step แบบวนลมคมกริบไง step วนลมคมกริบไงวนลมมันคมกริบไง เด็กคนนี้มันวนลมแล้วมันคมกริบไง แบบว่าเด็กคนนี้มันวนลมแต่มันคมกริบไง แบบว่าโดนหลอกไงโดนหลอกมาไง แบบวนลมแล้วมันคมกริบไงเด็กคนนี้มันวนลมแล้วมันคมกริบไง แล้วมันไม่รอดแล้วไงเด็กคนนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว แฮกรุ่นยังอยู่เลยนะเนี่ย แล้วเดินแขวนกันไปแล้วไงเรียบร้อย ขอรอดได้ปะตอนเนี้ยขอรอดได้ปะรอดนี้น่าจะได้คลิปไปนะรอดนี้คือได้คลิปเลย ขอรอดดิ อยากได้คลิปอะ โอ้ยแล้วลินกลับมาเฝ้าไงเขาเจ้าตายไงเขาเจ้าตายแล้ว ตรงนี้มาคือแบบเหมือนเขาเจ้าตายแล้ว ลุมฮิวได้ไหมอะลุมฮิวได้ไหมอะฆาตกรมันมีโมลีอะ ไม่ได้ไง แล้วไม่ได้ไง บล็อกให้ทีบล็อกให้ทีบล็อกบล็อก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 ที แล้วฆาตกรไล่คนอื่นไงขอบคุณไงขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระสงฆ์ ขอบคุณมากที่เธอเปลี่ยนคน เพราะว่าทุกคนเหมือนจะโดนหมดเลยโอเคเขาไปไล่คนที่ยังไม่โดนสักเฟสสวยสวยสวยอยู่ โอ้ย หัวใจมันเต้นแรงเลยตอนโดนไล่เมื่อกี้ นึกว่าจะโดนซ้ำแล้วไง เฮ้ย เจอโทเทมไฟโอ้โหมันไม่มีใครมาปั่นเครื่องนี้ไงเลยไม่เจอโทเทมไฟกัน โอเค แฮกรูนเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน โอ้ยแล้วแต้มจุกตันแล้วไงแต้มปั่นยังไม่มีอ่ะ เขินเลยเขินเลยปั่นแตกรู้สึกเขินเลย เขินตัวเองจัดแล้วตอนนี้ กำลังนั่งยิ้มเลยคนเล่นกำลังนั่งยิ้มเลยปั่นแตก ว่ะแล้วปั่นเสร็จ ได้เวลาลุ้นต่อนะว่าเขาจะมีสิ่งนั้นเล็กสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโนวันหรือเปล่า อ๋อเขามีไง ก็ยิ้มกันต่อไงทุกคนยิ้มกันต่อไง ยิ้มกันเลย เตรียมยิ้มเลยเขามีโนวันไงครบเซตเลยไง ครบเซตเอาตายไง เอาครบเซตเอาตายไงไม่มีกะเขาไม่กะให้ใครรอดไงตานี้ตายกันทั้งแมปอะบอกเลย สเต็ปวิ่งสวนต้องมาไงสเต็ปวิ่งสวนต้องมาไงสเต็ปวิ่งสวนต้องมาไง แล้วตีไม่โดนไปหนึ่งสเต็ปไง แล้วตีไม่โดนไปสองทีไง รู้ไง ชนะ เรียกว่าโนวันมันอยู่ตรงที่เพื่อนโดนแขวนไงปัญหามันอยู่ตรงที่เพื่อนโดนแขวนไง ของโคตรดีมันอยู่ตรงที่เพื่อนโดนแขวนไง ของค่อนข้างดีมันอยู่ตรงที่เพื่อนโดนแขวนอะค่อนข้างจะยิ้มยิ้มปริ่มเลยยิ้มปะลิ่มปะลิ่มเลย ยิ้มปะลิ่มปะลิ่มเลยโนวันมันอยู่ตรงที่เพื่อนโดนแขวนเลยไง ต้องให้คนเจ็บไปช่วยนะคนเจ็บเขาน่าจะมีตายากมั้งไม่รู้อะ ผมขอเปิดประตูนี้นะ เราขอเปิดประตูได้ไหม เราขอทิ้งเพื่อนได้ไหมเราทิ้งเพื่อนได้ไหมอะ ถ้าเรารอดคนเดียวเพื่อนจะโกรธเราไหม ไม่ต้องฮิวนะเพื่อนมันโนวันอะเพื่อน แล้วโนวันมันไปอยู่ตรงนั้นนะมันไปอยู่ตรงคนโดนแขวนอะสุดจัดเลย ฆาตกรเฝ้าไงเฝ้าได้ทั้งโนวงโนวันเลยไง เฮ้ยเหมือนจะช่วยได้วะ โอ้โหง้างตีวนกลับมาตีคนช่วย ง้างกลับมาตีคนช่วย ฮือฮือ โนวันมันอยู่ตรงนี้อ่ะ ทำไมทีเราตีอย่างนี้ไม่ได้วะทำไมทีเรามันตีโดนคนที่ถูกช่วยวะ ทีเรามันตีไม่เคยได้อะทีฆาตกรคนอื่นตีมันตีได้อะ ขอร้องเรียนนะครับขอความยุติธรรมอยู่ที่ไหนครับ ไม่ต้องช่วยได้ไหมอ่ะไม่ต้องช่วยนะออกไปเลยออกไปเลย เอา จบกันก็จะแบบบอกเพื่อนว่าไม่ต้องช่วยแบบเท่ๆไงแบบเพื่อนไม่ต้องช่วยรอดสามกันไปเลยเราสละคนเดียวไง ทรงนี้เหมือนจะตายหมดแท้แล้วเนี่ย ทรงไม่ค่อยจะดีแล้ว ทรงแบบค่อนข้างจะแบบลองทรงและลองทรงต่ำลองทรงกลางลองทรงสูง ภาพมันคุ้นเคยมากเลยอะ ไอภาพการที่เพื่อนเปิดประตูแล้วตายมันคุ้นเคยมากเลย โอ้โหแล้วสะบัดปีไงภาพคุ้นเคยจริงๆเลยภาพมันคุ้นเคย ภาพมันเคยเคยอะ รอดหนึ่งคือรอดหมดนะรอดหนึ่งคือรอดหมด ปลอบใจตัวเอง ได้แต่ปลอบใจตัวเองแล้วรอดหนึ่งคือรอดหมด โอ้ยไม่ต้องมาแขวนเราอะคนนู้นก็ได้แขวนเราทำไมอะ แขวนคนนู้นก่อนก็ได้ทำไมต้องมาแขวนเราก่อน อดได้คลิปสวยๆเลยคลิปแบบจู๊ไงจู๊แล้วออกไม่ได้ต้องจู๊แล้วตุย แล้วเราวนไงวนลมไงวนลม วนลมวนลมวนลม เสร็จวนลม